ทางด้านมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก่งหาดใหญ่ค่ะก็มีการเตรียมจัดงานบุญประเพณีไถ่ชีวิตโคครั้งที่ 12 ประจำปี 2561 ค่ะ โดยที่มูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก่งหาดใหญ่นะคะร่วมกับเทศบาลเมืองคอหงและก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดสงขลาค่ะได้แถลงข่าวเตรียมจัดงานบุญประเพณีไถ่ชีวิตโคครั้งที่ 12 ประจำปี 2561 ค่ะโดยจะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคมนี้ณมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก่งหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเนื่องในวันคล้ายวันสำเร็จธรรมพระโพธิสัตว์กวนอิมและวันคล้ายวันเกิดขององค์มหาเทพกวนอูนะคะเพื่อเป็นการสร้างมหาบุญกุศลช่วยชีวิตสัตว์ที่ตกทุกข์และกำลังจะถูกฆ่าให้รอดชีวิตซึ่งการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ก็ถือว่าเป็นทานอันสูงสุดและก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับการจัดงานบุญในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูและก็รำลึกถึงพระเมตตาธรรมขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและมหาเทพกวนอูที่มีต่อมวลมนุษย์พร้อมทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจร่วมการสวดมนต์เป็นการสร้างบุญกุศลด้วยการไถ่ชีวิตโค แล้วก็ในงานเดียวกันนี้นะคะก็ยังได้มีการเตรียมมอบเงินทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่ยากไร้จำนวน 32 ทุนการร่วมสนับสนุนหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก่งและก็ยังจะมีการจัดอาหารเจสำหรับผู้มาร่วมงานบุญตลอดทั้งงานการร่วมสนับสนุนซื้อที่ดินเพื่อขยายพื้นที่ก่อสร้างตำหนักเต่าบ้อแห่งใหม่รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกด้วยค่ะ แล้วก็ในปีนี้นะคะทางมูลนิธิได้มีการเตรียมจัดงานค่ะตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมก็จะมีพิธีอัญเชิญเสาพิธี 29 กรกฎาคมจะมีพิธีปล่อยสัตว์น้ำจำนวน 5,000 ตัวณอ่างเก็บน้ำแก้มลิงค่ะวันที่ 31 กรกฎาคมจะมีพิธีสรรเสริญเนื่องในวันคล้ายวันสำเร็จธรรมของพระโพธิสัตว์กวนอิม วันที่ 5 สิงหาคมค่ะก็จะมีพิธีสักการะองค์มหาเทพกวนอูวันที่ 6 สิงหาคมจะมีพิธีมอบทุนการศึกษาและมอบโคให้กับเกษตรกรที่ผ่านการคัดเลือกซึ่งทุกวันนะคะก็จะมีพิธีสวดมนต์สรรเสริญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็มีอาหารเจเลี้ยงตลอดงานสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมณมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเก่งหาดใหญ่ในครั้งนี้ด้วยก็ฝากเชิญชวนทุกท่านนะคะไปร่วมงานบุญในครั้งนี้ได้1ปีมีเพียง1ครั้งนะคะสำหรับงานบุญประเพณีไถ่ชีวิตโคจัดติดต่อกันมาเป็นปีที่ 12 แล้วค่ะ